ก็สิมาคันบ่มามื้อนี้
มา
พี่ปีชาว่าซั่น
ก็สิบ่ว่างอะนะ
เออแม่น
เออ
อ่ะ
แม่
มาคันใหญ่
มาแล้วเด้อ
พี่ปีชาว่าซั่น
แม่บอกพิม
บ่มี
แม่เป็น
เอาเว้าสู่ฟังแล้วเด้อบาดนี้เบิกทรัพย์เจ้า อืม
บ่เป็นพ่อเด้
มื้อนี้
เขาสิด่าคอแล้วเนาะ
อืม
พี่คักๆอย่างนี้
อันความตั้งใจนะว่าเจ้าของนี่ล่ะเออกันสิให้อีหลีต้องให้ถือหรือสิสร้างเองดอกข่อยวางสิ
งาน เออ
เออต้องให้ถือบ่แม่นลุยหน้าลุยหลัง
ไปถือรถ อืมบ่ต้องไป มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะก็สิ
อืม
อยากได้ความบอกของสิละติ
อืมเอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมื้อนี้ เกิด ญาไปสู้นทางเบิกทรัพย์เด้อพี่น้อง
ยอดตะเคียน
ย่าตะเคียนนะครับ
อืมว่าสิ
ก็มาตรงกับมือ ตามเล่าวพอดี อืม
<laughs> ตำเล่าถึงมื้อ
เบิกทรัพย์
อืมเอาไปเอาไปโชคมือนี้ก่อน
นี้
แล้วก็ไปโชคต่อวันที่สิบหกอีก
ว่าถือมือแต่ว่า
เออ
นะครับ
เบิกทรัพย์อาการมันเป็นจังใดบ่ค่ะ
อืม
คือ
อัน
ฮ้อนหุ่มอยากมามื้อนี้
งวดที่แล้วนั่นถืออันปล่อยเลขเก้าสองศูนย์แล้วก็หาหาเนาะเรานี่มาฝันว่าซื้อเลขก็มีหาได้ไปเทื่อนหาหาพอลืมซื้อหาสอง
อืม
ไปซ่องเอาอยู่ต้นนั้นไม่ที่ว่าอยู่ร้านพญานาค เอ้ยคือให้แม่นสู้งวดแต่งวดนี้สิไปซ่องอีกเท่าแล้วเมื่อนี้ข่อยสิเอาเลขให้เจ้าเด้อซ้ำข่อยว่างของข่อยบ่หลาย
อืม
ไปขายของอยู่ตลาดก็เลยอัน บ่ว่างนะบาดนี้ก็เลยว่านัดโอปอว่าไปเอาเลขอีกอยู่ร้านพญานาคเฮาน่ะให้แม่นบ่ต้องไปเอาไกลดอกว่าซั่นพอเว้าขึ้นนะญาแต่เขียนไปตามว่ามาผีแน่ว่าซั่นบ่ทันได้ฮ้อได้ห้อง
อยากได้
อันใจซุ่นใจป้าบป้าบป้าบอยู่แหมเอากูสิสิให้กลางตลาดเขาสิหัวกวน
อืม
เอาสิว่าอีนี่บ้าเขาสิว่า
ใจว่าสิอยู่ร้านถ้ำเจ้าของ
โอ้ ยแล้วว่าเออ
อืม
อืม
เอาเขาบ่ทันสั่งให้เจ้าอีกบ่อันหอห้องอันว่าซั่นก็เลยอันซุ่นใจป้าบป้าบแล้วน้ำตาสิไหลบัดนี้เท่าเท่าไปย่าแต่เขียนบ่ว่าซั่นเพิ่นคือซุ่นว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็ให้แม่นอยู่เด้เพิ่นหันบ่ให้หลุดแต้มเดียวงวดที่แล้วที่เฮาเอาสองสี่
อืม
มันก็ลงแต้มหนึ่งเป็นสองสาม จังว่าอันล่องวัดดวงอีกจักงวดบ่เลยว่าเพื่อเพิ่นให้เฮาก็สิได้สร้างหออันย่าตะเคียนเพิ่นอยากได้หอว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าไปคุยกับเจ้าของที่เพิ่นเบิ่งกันหน้าว่าซั่น โอปอก็เลยว่าโทรหาอันพ่อเฮฮาเบิ่งดูว่าซั่นถ้าถ้าอยากไปแล้วมันจะเข้าแกก็เลยบ่ขัดน่ะนะ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
เบิดปีสี่ศาสตร์ก็บ่อยากมา
อืม
อืม
แต่ว่าเลขในใจน่ะหนึ่งสี่
อืม
แต่ว่าไปเอานี่สิบ่ได้เอาในใจเด้
อืม
ค่ะ
สิเอาตามเพิ่นให้แต่ว่าเลขในใจนั่นสิฟันหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
อืม
เออแต่ว่าเฮาสิไปขอเพิ่นน่ะเพิ่นสิได้ตัวใดมันคือว่าเอาตามภูมิเพิ่นให้
บ่รู้เนาะ
จ้ะ
ครับ
บ่เอาเลขมากบ่เอาเลขฟันบ่เอาเลขมาก
ครับ
เอาตามภูมิเพิ่นให้
ถ้าเกิดมาตรงกันล่ะบัดนี้โอ้ย
โอ้ก็บ่ต้องซื้อหัวมันหลายตัวซื้อสิบสี่รวยโลดแล้วเนาะ
เนาะ
เอาเบิกทรัพย์คือได้ยินแต่ว่ามีเลขมากในใจแมันบ่
อืม
มักมาแล้วหนึ่งสี่
มากมาแล้วหนึ่งสี
เดี๋ยวสิว่าย่ามไปเอาก็สิว่ามักตัวใดก็คือเอาตัวนั้นเนาะสิว่า
อืม
จ้ะ
บ่ได้คือเอาจ้าเทียเวลาเอาเลขนั้นแล้วแต่ภูมิเพิ่นให้
ค่ะ
คันเพิ่นบ่ให้นี่คือ มันก็บ่ถือแม้คันเฮาสิมาคิดเอาในใจเฮาบ่ต้องมาเอายากกับไป
ครับ
อันนี้เลขในใจน่ะหนึ่งสี่เพราะว่าอันจำที่ฝันเห็นอันเจมนตการได้บ่
จ้ะ
อย่าลืมวันเกิดเฮาเด้อวันที่สิบสี่มื้อน่ะนะตัวเดียว
อืม
มันบ่ออก มันออกย้อนหลังเลยสีน้ำหนึ่งสี่สี่หนึ่งงวดนี่สีน้ำบอกไปก่อนว่าสิซื้อสิบสี่ แต่ว่าเลขงานี่เพิ่นคือเอิ่นแท้สิ บ่ฮู้ว่าสิได้ตัวเดียว แต่สิบ่ขอหลายตัวสิขอแขนแขน
จ้ะ
ใจเรียกร้องนะคะมือนี้มาถึงพุ่มหยังคนเอิ้นมาพุ่มหยังพ่อ
ขอสามตัวแขนแขนแม่น ย่าตะเคียน
ย่าตะเคียน
ภูมิ ภูมิย่า
เพราะ
ปูคำ
ตะเคียน
ว่า
เมี่ยงบอก
น้อง
ทิ้ง
ปูคำ
นาคำบ่
ทิ้งแผงเลยครับ
เตรียมแผงได้มื้อนั้น
ทิมแผง
อืม
วันนี้แม่ค้า
งวดที่แล้วนั่นก็ตามเบิดตลาดเบิกทราบเลขตัวไหนข่อยบ่ฝันคันข่อยบ่ฝันซื้อเก้าสองศูนย์เด้อว่าซั่น
เออ
จ้ะ
พระเจ้าถือเบิดตลาดบ่ถือแต่ผู้บ่ตัดเล่นนะ
จ้ะ
อืม
ผู้เพิ่นอยากรวยหลายเพิ่นก็ซื้อสามตัว <laughs> มันก็บ่ถือแล้วคันบ่ตัดสองศูนย์สนอง
สรุปเลข
อืม
เลขชอบเลขมักในใจงวดนี้ก็คือ
สิบสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เอาก่อนก่อนจะเข้าไปขอเนาะ
สี่หนึ่งซื้อไว้แล้ว
ขอย่า
จ้า
อืม
ตะเคียน
เมื่อนี้
เอาเลข มักเจ้าของไปหนึ่งสี่ก่อน
เมื่อนี้ได้บายสีแล้วก็ธูปเทียนแล้วก็น้ำแดงน้ำหวาน
จ้ะ
สิร้องเว้าเพิ่นเบิ่งดูอู้แต่เก่าเบิกทราบนั่นคัน ภูมิเพิ่นแข็งนั่นเฮาสิขอได้นะเฮาสิมีเส้น
จ้ะ
แต่ว่าคันภูมิเพิ่นบ่แข็งนะ ย่างไปมันก็ซื่อๆดอกมันบ่ต้อง มีหมองนี่มาต้องซูนคิงมื้อนั้นบ่ทันกล้ามาอีก
อืม
ย่านเพิ่นซูน
อืม
แต่มื้อนี้ว่าสิบ่มาเด้ถามโอปอแหมอันว่าสิเอาอยู่ร้านพญานาคที่จะเอาคืนบ่ว่าซั่นแม่นอยู่เด้ว่าซั่น บาดนี้เพิ่นยาตะเคียนว่าอย่าฟ้าวไปมาพี่เจ้าก่อนซูนหัวใจเฮามันเป็นแบบป้าบป้าบเป็นสีเป็นแบบ
อืม
วิววิวเป็นแบบจังไดบอกว่าถือเนาะเขาก็สิว่าบ้าอีกละ
อืม
เป็นน้ำตาสิไหลโอ้ยยาตะเคียนเพิ่นเอื้อนเพิ่นว่า มาเฮ็ดหอให้สะก่อนแหน่ว่าซั่น เอาเจ้ามานานได้แต่หัวเขาก็ถือกันหลายๆดอกอันเดียวว่าให้ผู้ขาถือเลยว่า
อืม
<laughs> ก็เลยว่าอยากมาขอใหม่ งวดนี้คันว่าได้ก็สิเจ้าขอ
อืม
เพิ่นซูนนะเฮาไปตามแบบว่าเพิ่นซูนเนี่ยค่ะบ่แม่นว่าอันนึกนึกพ่อตรงใดไปขอบ่แม่น เพิ่นสิเป็นป้าป้าบซูนจิตซูนใจเฮาว่ามาอีกแน่มองนี่มองนี่นะ
ครับ
ถามโอปอลวดกันยามสิเอาเลขนั้นเออคันสิไปเอาเลขไปกันเฮาคิดหอมหอมน้ำเขาเลขเขาถือแน่นอน
พุ่มนี่เพิ่นดีเด้เพิ่นถือกนะ อืม
เป็นหยังโตคืออยากไปทายเขาแต่ว่าสันเลขเขาถืออีหลีมันสิมีมีเส้น
อืม
มันสิมีเส้นแล้วก็หูพร้อมคือจังบ่หัน เขาเจ้าถามเนาะอันเจ็ดเก้าดังขนาดได้เบิกทรัพย์อันแม่ว่าสิซื้อเจ็ดเก้าเฮาเขาหลงปากเนาะปากนี่มันก็หลุดบ่ดีนะอย่าไปซื้อเด้อมันบ่ออกหรอกเจ็ดเก้าหั่นนะว่าซั่น
อืม
มันบ่ออกศูนย์สามก็บ่ออกกันเจ้าซื้อเก้าศูนย์สองเด้อว่าซั่นบอกเขาเบิดตลาด
อืม
อืม
เขาเจ้าก็บ่เสียเด้ ออกอีดีละห้องไหวไหวรถบัดนี้ขี่รถมาหาแมน
เสียดายจริง
อันเขาเจ้าซื้อเจ็ดเก้าเบิดตลาดอย่าไปซื้อมันบ่ออกข่อยว่า อย่าไปซื้อเป็นเจ็ดขาดเจ็ดเก้ามันสิมีเส้นแล้วมันเว้าอะนะ แต่ว่าอันเลยว่าโอ้ยคันให้มีเส้นที่ว่าตัวมันถือในเด้อเลยว่า กับตัวใดที่ว่ามันดังแห้งๆแล้วมันสิบ่ออกสินะเฮาสิรุดปากเว้าจังซี่นะ มื้อนี้สิมาขอย่าตะเคียน บ่ขอหลายตัวดอกมันสิบ่ได้สร้างหอ เพิ่นอยากได้หออันแบบว่าบ่แม่นศาลพระภูมิแหมค่ะ
อืม
อยากได้หอที่ว่าอัน เป็นหอเป็นห้องสักหลังหนึงสินะ เฮาเขาไปนั่งไปไหว้ได้จังซี่น
อืม
อืม
ะเพิ่นบ่อยากได้แบบว่าศาลพระภูมิ
เอาตัวเดียวเนาะ
แม่นเพิ่นได้สู้นคิงมา
ตัวเดียวมันจังสิได้สร้าง
มันเลยเป็นป้าป้าตั้งแต่อยู่ไกลเพิ่นใดเนาะอุดรกับหนองหานเนาะ
อืม
เอออันนี้อยู่ไสเงินนี่เลยหนองหานอีก
อืม
อันมันอยู่ไกลซ้ำใดสู้นขี้สู้นหัวใจป้าป้าพะนะ
อืม
ก็เลยว่าลองลองไปเบิ่งแก๊กเสี่ยวก็น่าอ้วนว่าซั่นไปเอามาซื้อเองก็ได้เลยว่าจังซี่
มาเฮาถือกัน
เป็นอยากมา
อืม
เอาง่ายๆว่าเป็นเป็นสู้นคิงเป็นอยากมา มันสิถึกมือนี่ละ
อืม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ขึ้นเร็ว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินลุกขึ้นไปใต้เมืองพระบาดาลข้าพระเจ้ามาขอเบิกทรัพย์เบิกสินกับยาตะเคียนทองคำแห่งนี้ณสถานแห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายผู้เจ้าที่เจ้าฐานผู้มีฤทธิ์มีเดชเทวดาผู้มีฤทธิ์แก่กล้าองค์ใดที่มีฤทธิ์แห้งที่สุดขอให้ดลบันดาลให้ลูก บอกเลขสามตัวเพื่อจะไปเบิกทรัพย์สมบัติในเมืองมนุษย์มาสร้างหอสร้างห้องให้ญาตะเคียนณสถานที่แห่งนี้อยากได้หอห้องใหญ่รางวัลก็ต้องใหญ่ ด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาข้าพระเจ้าขอราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเปิดทรัพย์สมบัติเปิดหีบสมบัติดอกไม้สวรรค์ตัวเลขรหัสเลขรหัสทรัพย์มาเบิกให้เป็นเงินแสนเงินล้านเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้าน มาสร้างมาเฮ็ดมาแปลงลูกหลานให้สัจจะว่าจาว่าสิสร้างให้เด้อขอให้ออกตัวนี่ละตัวที่ย่าให้นี่ละ ให้มันออกสามตัวตรงๆด้วยนะโมพุทธายะนะมะอาอุพุทธมะอาอุอุอุอีอีอุอะมหาตะกริอิตมหาขจตะอิติโบอริยตังขยตนังเอเตระขยตนังเอจมหากริยตาขายตัมรังอิจมหาขยตะกริยาอิติมหากระขยตัมรังอิตบราคา ด้วยนะโมพุทธายะอุอะกูจะให้สูร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะอุอีอุอีอีนะมะพะทะอิติมหามหากริยตาตากากริยคาพระเจ้าขอเชิญญาตะเคียนทองมาประทับณบัดนี้ด้วยนะโมจุติจุตังระหังจุตังนะโมพุทธายะอุอุอีอีปะริวันตังนะโมอุอาอุอาวะกริยกรกยตรังเงินไหลน่องทองไหลมาด้วยนะชาริติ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 โยกรยตมะคยตระคายอิตบรคายตรัง อิติมหารักยานะมามามีมานะมามีมามหาราบมหารวย
อืมเครื่องนั้นอยู่ไสเขาบ่ได้มาโทรศัพท์ของอยู่ที่ของเจ้า
ลูกหลานปูญาอยู่นี่ต้องรวยสู่คนด้วยสัจจะ
พอแล้ว
ฮะ
วาจาที่ให้สัจจะสร้างหอสร้างห้องเอาให้สม
ฮะ
อยู่น้ำแม่
ฐานะสมเกียรติขอให้ออกขอให้ฟังด้วยอูอูอีอีอูอีอีอีปริวันตังนะมะปะทะอุอะมหานกยาตาขจตาญาเอ้ยยาตะเคียนลูกหลานมาบ่ได้ลูกได้ดูเด้อ ลูกหลานมาขอโชคลาภมาวิ่งว่อนปูญา ให้ทรัพย์สมบัติให้ลูกแน่สามตัวลูกบ่คันถือเลขสามตัวนะโมจ้าเชียร์ขอให้ออกถ่ายรางวัลที่หนึ่ง วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตัวนี้เนาะยาที่ยาเขียนให้ลูก มึงเก่งมึงเก่งตัวนี้ละขอให้ถือสามตัวลูกหลานบ่ได้มาอวดเก่งบ่ได้มาเด่นมาดังลูกหลานแค่อยากมาเบิกทรัพย์ ก่อนนี้เพื่อจะมาให้ปูให้ยา ถ้าปูยาบ่เอิ่นมาบ่ซูนมาลูกก็บ่มาหอดมาถึงเพราะว่าลูกบ่ได้มักทางนี้ปานใด ขอให้ปูให้ยา ให้มันถือกซะเด้อสามตัวนี้ ได้แน่นอน จะเอาหอห้องไงซำใดสิได้ชุดงามๆของยาตะเคียน อันนี้เอาตามที่ ยาตะเคียนให้ลูกเด้อยาให้สามตัวมือเกิ้งมือเกิ้ง ถือว่ายาแม่ตาลูกหลานขอให้เกียบไว้เด้อสุดนี้ขอให้แตก ขอให้ปังขอให้หมาน อย่าให้เลื่อนเด้อลูกหลานค่ะขายอยู่ก็ได้กินแพงมาเด้อยาเอ้ยอย่าให้ลูกไปผิดหวังเด้อให้มันออกตัวนี้ละ สามตัวนี้ละ ลูกอยากถือสามตัวแม่ มันจังสิมีเงินกอดใหญ่มาไว้ๆ มึงเกิ่งมึงเกิ่ง
มึงเกิ่งเลยบานนี่ ไปพี่น้องเขาห่มไปทั้งพี่บาทนี่
เอาห่มนะ
ไม่
เมืองครึ่ง
ผักแม่ที่พี่น้อง
บุ้ยสามแปดห้า
อันนี้บ่ได้เอาตามใจมากเด้
คือคือเลขเข้าแท้
ตามเพิ่นให้เขียนตามเพิ่นให้
อืม
เมืองครึ่งหรือเปล่าครับ
เพิ่นให้มาตัวนี้ล่ะ
เขียนตามเพิ่นให้บาทพี่น้องเลย
เพิ่นให้เป็น ตัวบักใหญ่เมืองเกิ่งสามแปดห้า
อันนี้คือลาวหรือไทยจ้ะ
เลขไทยเลขเล่าอยู่ในทูบ
อันนี้คือ โอ้อันนี้คือเลขไทย
จ้าเลขเล่าอยู่ในทูบจุดทูบไว้บ่ฮู้ว่าได้ตัวใด เพราะว่าเพิ่นบอกว่าอันสิเอาตามเล่าเอานี่ทูบเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพราะว่าก็แล้วแต่
ก็แล้ว
อืมเอา
ผู้เพิ่
แต่
ไปเรียนทั้งไทยทั้ง
นนั่น
อยากไปตามเล่าก็ได้แล้วแต่
เล่าวก็ได้มือนี้
อืม
ดวง แต่ว่าตัวเลขได้ตัวนี้ล่ะถือตามตัวได้แม่พี่น้อง เพิ่นเขียนเป็นตัวให้เลยได้เมืองเกิ่งเลย
อือหือ
ได้บ่ยาก
ไปทางโอปอด้วย
เห็นไหม
สามแปดห้าบ่
เนี่ยตรงกับเลขไทยกับสิบเลย
อืม อืมนี่ตรงอยู่บ่
บวยไพ่กับสิบเมื่อคืนนี่แหละ
ตายกับซิป
อยู่ใส่
อุ้ย
ตัวนี้เลยบ่
ไพ่กับสิบเสียงคนกับสิบบอกเมื่อคืน
แม่นบ่
เนี่ย
จัดเลยพี่น้อง
อืม
จะสีล่าวสีไทยแต่ว่าเอาไปล่าวมือแรกนี่ละก่อน
อืม อีพีบ่โอ้ยอย่าว่าอันเด้อบาทนี่ น้ำมันโหลดเป็นหยังตัวละหมื่นสองหมื่น
โอ้ คืองามแท้ ตัวใหญ่เมืองเกิงเลย
ใส่หมื่นคูณหมื่นโหลดเป็นหยังนี่
หมื่นคูณหมื่นเลยบ่
อืม
โอ้ยอยากได้เงินหลายเนาะหมื่นคูณหมื่นไปโหลดนี่เพราะว่าสัตว์อีหลี
อ๋อ
อืม
สัตว์อีหลีตัวนี้น่ะนะ สองตัวน่ะสัตว์ที่สุดตัวใหญ่ที่สุดคือแปดห้าที่เพิ่นให้อัน
มันก็
แปดห้า
นี้ว่าตามพุ่มเพิ่นให้เด้อค่ะบ่ได้ฝันบ่ได้ย่างแต่ว่าเลขมากเจ้าของน่ะสิบสี่
อืม
ค่ะ เอาเท่าใดก็
บ่ตรงเพิ่นพอดีดอก
เอาเท่าใดเบิกทรัพย์จังค่อยสิได้สร้างให้เพิ่น
ตัวละหมื่นคูณหมื่นโหลดนี่นี่นี่สามแปดห้าสองตัวตัดเอาแต่ว่าแปดห้านี่สัตว์ นี่สองตัวบุญนะแปดห้านะสัตว์มั่นใจว่าแปดห้าสิมา
ค่ะ
สองตัวบุญเนาะค่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์อยากถือสามตัวบ่อยากถือสองตัวบัดนี้ สิซื้อตัวละหมื่นเลยสามแปดห้านี่
ตัวละหมื่น
มาเอาโดยเฉพาะนั่งขายของของเต็มแผงอยู่ตลาดเมืองท่องคนน่ะของอัญญะอยู่
ยายังไปสู้อยู่บ่นี่
สิให้หันแล้วว่าสิเอาเลขอยู่หันเพิ่นว่ามาให้นี่ก่อนว่าสั่นสิ
อืม
จะร้องในแผงเนาะ
ให้
<laughs> คนเขาก็จะแตกตื่นกันผมก็เลยต้องรีบพามา
ต้องห้ามไป
โอ้
เออมันว่าอันแท่งใจป้าป้าบางหันนี่ก็ย่างอยู่เด้ว่าสิได้เข้าไปในเติบเพิ่นมาซูนหมองนี่เพิ่นมาซูนหมองนี่อัน
ยเนาะ
มันจังไดล่ะมันบอกว่าถือคือมันต่ำมันแหนหัวใจคือมันสิให้ บานมาขึ้นทูบขึ้นเทียนน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หออยู่นี่